โดนโดนโดน
ไปไหน
โน่นเลยพี่หลอยปลาครับออกห่างแล้ว
ไม่ใช่จะผมจะคอยค้ำไง เอากิน โอ้
เขายิงปลาเลยลูกผิวเลยห่างลูกผิวน้ำเลยวะ
เอามาเอามา
น้ำม้วน
เอาตายขาเลยหันออก
โอ้โห เนี่ยเข้าเพื่อน
เหรอ เฮ้ยหันออก
ไม่
หันออก เฮ้ย หันออก
น้ำนี่มีความจริงตะโกกหน้าขึ้น
หนึ่งสองจิตสองใจจะหยิบสูตรออกมา
เมื่อวานมันขึ้นน้ำตอนวันได้ตัวนะ แล้วเช้า
ไม่ยอมแถ
อันนี้น่าจะตัวนี้ ตัวที่เราเห็นเนี่ยอันเนี้ย
อุ้ยไม่ขาดสองท่อนไหม เสียงดังกินข้างกำแพง
ลมใช่ไหมครับ
น้องไอเต้ยขึ้นห้องหกห้อง
ปลา
ไปขุดลุ่มมาแล้ว ไปขุดไปอ่ะ
พรุ่งนี้ไปกบลุ่มอ่ะ โตมาว่า
มีคนโดนไหมครับ
ไม่ตึง
ไม่เลยครับ
หันออก
ไม่ทางเวอร์นะ
ออกอีกเหรอ
ใช่หันออก
มันไม่ก้มมาเครื่อง
นี่นั่งมองกับปุ๊บปิ๊งอยู่เนี่ย
ผมปลุกอย่างเดียวปลุกให้ตื่นไปเขาก็ไปอาบน้ำแต่ง
ครึ่งชั่วโมงยังไม่ถึง
เลยถ้ามาแล้วเสี่ยง
แต่ลองเขาบอกว่าป่าเดือดดิ10 นาทีถึง
ถ้าส่งปลาไปแล้วก็
โอ้โห
ไม่ได้ป่าแล้วส่งลูกป่าไปสักที
ไม่ต้องโทรบอกหรอก
นู่นไงมาแล้ว
เออใช่ ใช่เลย
<laughs>
ตาดี
เออท็อปก็ตาดีนะ เสื้อเหลืองมาเลย
เที่ยงรถแม่งไอ้
กูว่าตรงหัวสะพานนี้แหละ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ไม่บ้าเลย
โอ้โหของแท้
อ้าว
ร้อนเปล่าถ้าไม่ร้อน
ไม่ร้อนไม่กินนะ
เค็มคืนกลับนะ
ร้อนเพิ่งซื้อตรงนี้
ไว้ข้างหน้าด้วยไม่รู้จะค่อยท็อปมาดามเป็นท็อปลิง
คอยทับไม่
พ่อไง ผมไม่เอาแล้ว
นั่นแหละ
ครับ
ผมสั่งตีอะไร ผมสั่งตีอะไร
ตี 4แล้วก็เลทมาให้กันตี 5
เออ
ครับ ลองกินหมูปิ้งพี่เบนซ์ครับอร่อย6สกปรก10
<laughs> ให้รางวัล รีวิว
มึงยังไม่ทันกินเลยมึงคอมเพลสแล้ว
มันเป็นการขาย
ได้หมดครับ
ปากขึ้น
โอเค
แน่นอน
ได้หมดสแกนเลยนะง่ายนะ
กินทันที
ที่ทันควัน
น้ำตัวนี่
เท่าไหร่ หนึ่งชุด
โอ้โหร้อนร้อนร้อนแสดงแวะซื้อ
ร้อนตรงนี้
จ้าพงค้างตรงนั้นไง
ตรงนี้
แวะซื้อข้างทางนั่นเหรอ
หน้าเซเว่นน่ะ
หมายซ้ำว่า
กูขาย5กูรับ3มาเอามาขายมึง5เอามาดิ
เอาป่ะ
เอา โน่นไปหลอกขายแล้วหลอกขาย2คนเลยเอาเปล่า
เอาเปล่า30
เออ รู้จัก เล่ขายบ้าง
พี่บัญชีอะไร
จริงๆนี่ไปกันดิกเลยนะ
589 589
ไปกันดิก
ชุดละ30ใช่ไหม ชุดละ30ใช่ไหม
เดี๋ยวตู้เปล่า
เป็น60โอเค
โอ้อันนี้มีกินแล้ว
มีกิน
ไม่ได้จะยังตก
เฮ้ยนู่นปลานู่น
โอ้โห อ้าวอะไรกันเนี่ย
ซ้ายขวาซ้ายขวา
พอกินแต่ก็อร่อย มันมีถ้ายังไงตรงเนี้ย
เฮ้ยนี่ข้าวเหนียว
ก็ฟังก่อนสิ
ไอ้ท็อปนี่มัน3 บาทหรือเท่าไหร่
นี่นะ
แบนแต่เลย
โอ้
มันเอารถเหยียบไงวะแบนแบน
เอารถยังดี
หนานี่หนาพูดให้เกียร์บ้างอะนี่ผมนึกว่าตีกันทื่อ
ดับขายวันเดียวดับเลย
ต้องคนนู้นเขา
หมาใหญ่ดีว่ะ
หมาใหญ่หมูใหญ่
มันโดนยมอ่ะ
แม่งนี่หมูปิ้งกับไก่ย่างว่ะ นี่นะ
โอ้ยกลางน้ำใหญ่ปะ ข้าวเหนียวไม่พอว่ะหมูเหลือ
ใช่นะ
ต้อง3ต้องเป็น2ชุดต้องเป็นข้าวเหนียว2อันว่ะ ไอ้เบนซ์ไม่ยิง ข้าวเหนียวหมดว่ะ
ตัวท้ายน้ำมาแหละเมื่อกี้ที่พี่ด้อยบอก
อ๋อไม่ถึง10ไม่ยิง
ฝรั่งทำไมงี้นะข้าวเหนียวซอง ข้าวเหนียวซองหมูห้าพอ โอ้ออกมากินห้อมกุนเลย
ไปทางนู้นโอ้ว่าผิดทางเลย
ออกไปทางนู้นอีกแล้ว ไปทางนู้นอีกแล้วนี่ทางนี้ยิงดักไปทางนู้น
ตัวเล็ก ตัวเล็กด้วย
ก็คือตรงนี้ไม่มีให้เลย
ยอมแล้ว เฮ้ยตะขอเขาดีเว้ย คมดีว่ะ
ยิงฝั่งนู้น
เหรอ ตะขอเอ๋อะ
โคตรมากเลย
ตะขอใคร เออทำไมตะขอเขาจิกนิดเดียวอยู่เลยเว้ย ไม่
ของเรานี่ตีไปตีมา
เออของเขาจิกนิดเดียวอยู่เลย
มาทีแรกก็มาเลย เอาดีอุ้ยอ้วนชิบหายเลย
ได้วะ 10นะไม่เนอะ
อ้วนอ้วนมากเลย
10
เออเลย
อะไรครับ
อันแค่นี้เนาะ
ครับรายการครับทำเองทำเอง
โอ้ เออเกาะดีด้วยนะ
<laughs> ทีเดียวครับเปรี้ยวทีเดียวเลยครับ
เออ เข้าดีด้วย
เอาดีครับ ไปเลยดีครับ
ครับสวัสดีครับ วนออกหลัง เร็วๆสิ เฮ้ยปากหลังใหญ่ด้วย
ยิงเดียว
ไม่ทะลุอ่ะ เอาสองคนสองคน ดันมาดิเอาปีกดันมา
มันเข้ามันเลาะ แหมกดยิบ
ไม่เข้าได้ไงมันจะเข้าแหละ
หมดไหมหมดไหม
ใจเย็นมาคำหน่อย
ไม่ยอมเลยเอาจุ
ไม่โดน โดนป่ะ
ไม่โดนไม่โดน มันไม่ลอย เอาลอยแล้วโหได้เงี้ยงเดียวเองเร็วๆ
ลอยตอน
ถูกไหมครับ
เหลือเงี้ยงเดียวจริงๆ เอายิง
นี่แหละกดดีจัง
เออ ลำบึกเลย
โอ้เข้าในเลย
ขำไว้ขำดันออกไปดันเอาดันดันเออดันออกไปอีกหน่อย มันไม่หยุด
มันไม่หยุดอ่ะ
คนมันแบบเดียวกับปลาเล็กกว่านั้น
ไม่ค่อยใจเขา
เออ
ใจก็อย่างนี้แหละ
แล้วก็ซ้ำยาก
เวลาเขาไปเอาไปดิ
แม่เพื่อนก็ไปเพื่อนข้างใน
แม่งไม่นิ่งเลยโอ้อยู่สองตัวสองดอก
จะเข้ามิดอยู่
เข้ามิดแต่ก็มันเงี้ยงเดียวอะ
นี่เดียวมันเด้งได้ทุกมื้อ
เออมันถอนได้เลยแหละ
มันก็ทอดอะไรนะทอด
สวิงอยู่ไหนวะโอ้
วิ่งอยู่ที่บ้าน
ยกเลยสามเส้นแล้ว
พี่ก็
น่าจะได้7 6 7
ขึ้นเปล่าวะ
ขืนเด็ กูย่อยวะไม่เจ็ดว่ะพี่ไม่เจ็ด
7 โลแหละ
ไม่เจ็ดหรอก ไม่เจ็ดอ่ะ
แม่เนาะ
7 โล
ช่างได้เลยไม่เจ็ดหรอก
อยู่ดีอยู่
เยี่ยหัวเล็กน้อย
เออไปออกนี่ว่า
หัวไหม
หัวออกตบออก
จนนางคาด
ตอนมันช่วงแน่นขึ้นมาหน่อย
เอออย่าไปโทษคนซ้ำปลามันซ้ำยากมันก็ยากโอ้โห โอ้โหไอโพ ตีลังกากลับหลัง ไม่ไอโพก็ไอไหวไอไหวผอม
เต็มตา
ไอโพอะ
โอ้ใจดีด้วยเนี่ย
กลับหลังเฉยเลย หันออกทุกตัว แล้วทำไมมันไม่เก็บไว้วะ อรุณสวัสดิ์หรือราตรีสวัสดิ์ ราตรีสวัสดี
สวัสดีครับ
<laughs> ราตรีสวัสดีมาอีกแล้วนิยมชัย
เป็นไงบ้าง
นิยมชัยมาสองตัว
เออใช่นี่
แล้วมันจะต้องมาเวลา
มันจะมาคู่ๆกันแหละ
เสือมาพอดีเลยนะ
เออไอเสือก็เห็นทุกวันแหละนิยมชัยก็เปรี้ยวปาก
โอ้มาเป็นเที่ยวเลย อันนี้น่าจะงานนู้นอ่ะ เอ้ยหลังนู้นอ่ะ
อ้าวโห ว่าไงว่าไงข้าม อ๋อ
แน่นอนแน่นอนนี่ต้อง
ของแท้
นั่นไงไอ้เหี้ยเอ้ย
โดน
โดนป่ะ
โดนโดนโดน
โดนก็ซ้ำดิ
นึกว่าทางนี้ยิงเห็นยิงสวยนึกว่าทางนี้ยิงบ้าไม่ได้ยิง
ว่าผมก็ละมือเมื่อกี้นี่
เขายกเล่นเขายกเล่นพอดีปลาโพ่พอดี
ไม่รอลูกขึ้นยางเลย
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ตัวเล็กตัวเล็ก
ยกได้เลยใช่ไหมนะ
ได้จะยกหรือจะให้มันยกเราก็ได้ แล้วแต่ท็อปเลย
มาตามปลาให้นะ
คอยค้ำนะ
โน่นเลยพี่หลอยปลาครับออกห่างแล้ว
ไม่ใช่จะผมจะคอยค้ำไง เอากิ๊ดโอ้
เขาคนห่าง
โดนปะ
คนห่างคนห่าง
ค้ามกิ๊ดค้าม
โดนยัง
หยุดแล้ว หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดโดนกระโดงอะใครอะ ต้อมซ้ำกระโดงแล้ว
ต้อมเดินกระโดงแล้ว
ยกขึ้นทางนู้นเลย
เอาพี่ด้วยใส่
อึ๊บ
กิ๊ดกิ๊ดไอ้กิ๊ดใส่นั่นนี่
อะไรวะอย่างแม่งยังไม่ได้ใช้เลยมาใช้แม่งได้นะ
ใส่ยกขึ้นทางนู้นเลย
ทำไมนายกเล่นขึ้นเฉย
โน้นโน้นคนโน้นเสื้อชมพูนะเขายกเล่นพอเขายกเล่นเราก็มองปลายปืนเขา
ก็นึกว่าทางนู้นยิง
ปลาโพ่พอดี
แต่ไม่ได้ยิงที่ไหนได้นะยิง
เขายิงบลูทูธ
ยังว่ายิงสวยยังวะ
โอ้มัดเลย
บลูทูธเลย
เขายิงบลูทูธ
โอ้ตายเลยมันติด
ดอกไม่มาดอกด้อมไม่มา
ดอกต้อมไม่มา
โอ้ตัวดีนี่ว่า
กำลังกิน
ได้
เออ
ว่าขึ้นเล็ก
เออสามกว่าแล้ว
ๆขึ้นนี้ก็ปลาโลกว่า ยกหน่อย
เขายกเงี้ยปุ๊บเราก็มองเขายกอะไรอ้าวปลามาพอดี
ผมก็นึกว่าทางนี้เขายิงยังว่ายิงสวย
ถ้ายิงสวยก็ต้องโดนนะเนี่ย
ที่ไหนได้เอ้าปืนทางนี้ไม่ได้ไป
ผมยกแล้วก็ผมก็
เห็นปืนเขาแวบๆก็นึกว่าเขายิง
เขายิงมะม่วงเอาไปเลย วางนั่นไปละก็ขี่ไปเอานู่นเลย ขอบคุณมาก
ได้กี่ตัว
ได้ตัวเดียว น่ะอยู่โคนม่วงอ่ะ อยู่หน้ารถคันขาวเออ ตัวกำลังกิน เอาโอ้ยสวย โอ้ยสวย ตัวเนี้ยขึ้นอย่างเงี้ย3 โลนะ เมื่อกี้ก็ขึ้นแบบเนี้ยแต่ว่าตัวสวยเลยละ3 โลบวกเลย
เบากว่านี้หน่อย
เออเมื่อกี้มันจะเล็กกว่านี้ด้วย
ขึ้นเบา ไม่ตายก็มี
คนมันใจบุญ พอกันทั้งคู่ละไซส์เดียวกันเลยอะ ไอ้รุ่นถังเนี้ย นี่แน่ นี่แน่มาจริง ทำไมวนกลับวะ
ผมยิงตรงเลยนะ
แต่มันเร็วจัด
ตรงวงอะ
อ๋อ ปลามันเร็วจัด
ป่าโคตรไว
เอา ไปหน้าไปหน้า มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางไอ้ท็อปอ้าวไอ้ท็อปไปไหนวะ <laughs> ตัวเล็กอะ ไปสู้ไปสู้ไปสู้ ไปสู้
เรียบร้อยผมไม่ได้มองเลย
หวานเจี๊ยบไอ้สู้บอกกูอยู่ดีๆก็หูดับ
โอ้ย
เหมือนเด็กรุ่นยังไม่ได้เลยได้แต่ผู้ใหญ่สองคน
ไอพี่ด้วยป่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคือผมติดตามพี่มาปีกว่า
โอ้
ปีมา
ดูวิดีโอมาตลอดเลย
แล้วไปไหนมาครับเนี่ย
ก็มารับนักเรียน
อ๋อรับนักเรียน รับโรงเรียนไหนอะ
สุพรรณภูมิ
วันนี้ค่อนข้างเงียบหน่อย
เมื่อเช้าเห็นที่สะพานใต้โรงพยาบาลมีครอบคนได้แต่เช้า
เมื่อเช้ามีข้างบนสองตัว ปลามันไม่เท่าไหร่เมื่อวานดีวันนี้ไม่ค่อยดี
อ๋อเมื่อวานเยอะเลย
ครับเมื่อวานได้กันทั่วหน้าเลยตรงนี้ก็ได้หลายตัว บนสะพานก็ได้เยอะวันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ละน้ำมันส่ง
น้ำเปิดทั้งเมื่อวาน
น้ำเปิดเมื่อวานเปิดเยอะเมื่อวาน
ผมไม่ค่อยมีเวลาออก
ครับ ได้ยิงมั้งล่ะหรือนานๆยิงที
นานๆเพราะว่างานเยอะ
ยิงแถวบ้าน
ส่วนใหญ่ก็แถวบ้าน
ครับ
ก็ไม่ค่อยมีตัว แถววัดโพเจริญ เขาทำเคลื่อน
สิบจานะ
ไม่นี่วัดโพเจริญใต้โพพญามัน
อ๋อ ไอ้ลังมาแล้วเว้ย 4:30 สนิทครับ เงียบสนิททยอยกลับ ว่าไงไป survey มา
ไม่มีอะไรเลย
รู้เรื่อง
แต่บุกี้มีตัวขึ้นไล่ปากอยู่แต่ไม่ตรงหน้า
ฝูงอยู่โบกี้เว้ยเฮ้ย
ตรงร้านมาลาริม
มีคนกันตกปลาเลย
ไม่มี